เลี้ยงสัตว์ หรือว่า Red Animal Map คนไทยที่ประสบความสำเร็จพอสมควร ผมชอบเล่นนะแบบนี้ วันนี้ผมก็จะมาตามหาฟีนิกซ์ตัวที่สามของสวนผม จะได้หรือไม่ได้ไปดูกันเลยครับ ส่วนตัวที่ผมจะใช้แล้วเนาะ ใช้ฉลาม ซึ่งมันตั้งชื่อผมว่าดีเซล ซึ่งมันไม่ใช่น้ำมันนะครับ งั้นไปดูกันเลย ได้เข้ามาในเกมเรียบร้อย เราก็จะขี่ไปเรื่อยจนกว่าจะเจอฟีนิกซ์นะครับ ในเมตรที่ห้าพันใช่ เมตรที่ห้าพันก็จะเจอฟีนิกซ์ส่วนหมื่น หมื่นหมื่นเมตรก็น่าจะเจอแบบ ผมเรียกว่าม้านิลมังกรนะ ของอัปเดตฮาโลวีนอ่ะ เป็นเหมือนม้าหัวขาด ผมก็ใช้เป็นประจำเลยนะครับ ส่วนตอนนี้มาถึงดินแดนฮาโลวีน ดินแดนใหม่แล้วก็ถึง หนึ่งพัน เมตรนะครับ อีกนานเลยแหละกว่าจะถึง ห้าพัน เมตรนะครับ เจอช็อตไหนหรือตัวไหนหายากๆผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นด้านหน้าไหมครับ แมวน้ำหรือโลมาตัวสีฟ้า คือตัวระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ มันก็ไม่มีความสามารถอะไรมากนะครับ ผมจะพูดความสามารถให้ฟัง มีสองชีวิต ถ้าชนเป็นหนึ่งชีวิต จะเลือกชนได้หลายครั้ง แค่นี้นะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ถึง สองพัน เมตร ใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็ สามพัน เมตรแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีกิจกรรมที่มันสปอนขึ้นมา คือฟักทองเน่าตกลงมาจากฟ้า เพิ่งตกมาเกือบโดนช้ากูเลย อีอีไอไปดูกันเลยใกล้จะถึง ห้าพัน แล้ว ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ ฟีนิกซ์ตัดภาพไปตอนที่ผมจับเลยนะครับ ไป ตอนนี้ฟีนิกซ์ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ใช่ มันมาแล้ว อยู่ข้างหน้าเราเอง งั้นผมจะขึ้น ไม่ต้องไปใกล้กว่านี้นะครับ ไม่นะ อย่าไปทางนั้น ผมจะกระโดดไปเลย น่าจะถึงนะครับ เฮ้ย ผมไม่ได้จับตัวนี้ โอเค จังหวะนี้แหละครับ ผมขอตัดภาพตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วว่ามันนานมาก ตอนนี้ใกล้ถึงครึ่งทางแล้ว และสัตว์มันตัดหน้าผมเยอะจัดเลย ตัดไปต่อนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้อยู่ดีก็ได้ชน ไม่รู้ทำไม แต่ก็ใกล้ได้แล้วนะครับ ไปกันต่อ เมื่อกี้มีตัวมาชนผม แล้วผมเหลือแค่หัวใจเดียวเท่านั้น ถ้าผมตายนะ ไม่ ไม่อยากตายก็แค่นั้นแหละ ผมจะตั้งใจเล่นนะครับ เพื่อจะได้ฟีนิกซ์ตัวที่สาม เพราะมันใกล้ได้แล้ว แค่นี้แหละ ไปกันต่อ ไม่เอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายช็อตที่ได้พร้อมกับทุกคนดีกว่า เฮ้ย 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 อย่ามาตัดหน้าผมละกันนะ ผมก็ได้แล้วครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียวเท่านั้น ผมจะได้แล้วนะครับ แล้วมันมาทำไมเนี่ย อ้าย